ครับตอนนี้ก็ เปิดคลิปครับวันนี้ผมเพิ่ง ออกกำลังกายมาฮะโจก็มาถ่ายคลิปเลยเร็วช่องกำลังดังนะหลังจากลงคลิปหาเฮ็ดไปนะใครยังไม่ได้ไปดูดูที่ผมตัวไอได้นะครับวันนี้นะครับพี่โจ ได้ไปสืบมานะให้ฝ่ายAE ไปสืบมาเราไปเจอร้าน
AE คืออะไร AE
ไม่รู้ครับเห็นเขาพูดกันครับก็เลยพูด เอ๊ะนั่นแหละไปสืบมาเราไป เดี๋ยวเพิ่งเรียบเรียงคำพูดมาก่อนก็เราไปสืบมานะครับซึ่งเราไปสืบได้ความว่ามีร้านอะไรนะครับ
ยำ
ร้านยำนะ ไม่รู้ว่าเปิดใหม่ไหมนะครับอยู่ที่ตลาดคลองถมแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะมีลูกค้ามานะทั้งนี้ที่ปิดร้านไปเมื่อ5 นาทีที่แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอยำไหมนะครับ ครับผม
ตอนนี้มาถึงไหนครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับกันที่
ตอนเราไม่พูดก็ไม่พูด
เขาจะมาพูดอะไรตอนผมเปิดคลิปเนี่ยครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตลาดนัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าร้านยำที่ AE ของเราไปสืบมาอยู่ที่ไหนนะครับไปกันเลยครับ
เคยตัวน้องมาซื้ออยู่
แต่
กลับมาบ้านทีไรก็มาซื้อประจำได้ละ
ว่าเชื่อถือได้อยู่ ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะเราได้ซื้อมาแล้วนะประมาณ3 ถุงผมไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะ ร้านก็จะอยู่ทางเข้าเลยนะครับฝั่งนี้นะไม่ต้องเดินไปไกลเหมือนพวกผมนะเดินไปทีหลังคุณหาร้านนะตอนแรกนึกว่าไม่มาแล้ว
ไม่ไปเดินไปหาอะไรกินอีกเหรอ
ฮะ
หาอะไรกินเหลือ 50 บาท
เงินหมดแล้วครับเงิน
ผมเหลืออยู่50 บาทผมจะซื้อกลับบ้านครับ
เอา จะไปกับครับไป ซื้อสายไหมนะครับ พาพี่โจมาเดินซื้อปลานะแต่ไม่มีนะเราจะซื้อสตรอเบอรี่ไปแทน นี่ขาย
ตอนนี้ก็มาถึงที่นั่งกินแล้วครับได้ออกกล้องสักทีวันนี้รอกันแบลจานมา5 นาทีครับยังไม่มาเลยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับเขาเดินมาแล้วครับกว่าเขาจะมาได้ครับ
พูดอะไรคนเดียวครับ
พูดกับคนดูครับคนดูที่ดูอยู่10 คนนี่แหละครับ กดไลค์กดไลค์ขึ้นรูปหัวใจกันเต็มเลย
ไหนครับโอ้โห คนดูเยอะจริงตัดเข้าสู่คลิปครับ
มีทุกอันแล้ว
กันว่าแล้วมันจะหล่น
ใจอยู่โปรตีนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม อ่ะ
เอาอย่าง โทรศัพท์
แม่สรุปเป็นโทรศัพท์พี่หรือเป็นอะไร
มันเป็นอันนั้นแหละพี่จะไปจับเพราะวันนี้ที่โทรศัพท์จน แอด
เอาใหม่
ครับตอนนี้เราก็ เทลงจานกันเรียบร้อยครับร้านนี้ชื่อว่าร้านอยากยำครับ อยากยำนะครับ <laughs> แล้วเราจะมาชิมรสชาติกันครับได้เยอะมากเลยครับไม่มีหอมด้วยแต่เก่าร้านอื่นเขาจะมีหอมมีผักอะไรเยอะเป็นครึ่งจานอันนี้มีแต่
อย่าพึ่งครับ
เอาใหม่ไหม
ไม่ก็รันไปเลยไง
อ๋อ เอายัง
เอาเลย
ร้านนี้ครับมีแต่ยำ
ไม่ก็กินแหม
เอา อธิบายก่อนร้านนี้มีแต่
บอ
หมูยอ
พี่
อ๋อเอา
ต่อครับ
ร้านนี้ครับ ให้เยอะมากเลยหมูยอเต็มจานครับตีนไก่ แล้วก็จะมีไข่เยี่ยวม้าครับผมเอาสั่งเป็นแบบรวมนะครับจะมีไข่เยี่ยวม้าที่จริงมันจะมีกุ้งอยู่กุ้งหมดก่อนครับกุ้งหมดก่อนก็จะมีไข่เยี่ยวม้ามีตีนไก่ครับแล้วก็หมูยอได้เยอะมากเลย
ชื่อร้านอะไรนะครับ
อยากยำครับผมเป็นครั้งแรกจำชื่อร้านเขาได้เลย
ร้านอยู่ไหนนะครับ
ร้านอยู่ตลาดคลองถมครับน้ำโสมครับเดินไปทาง เขาเรียกประตูขาออกหรือขาเข้ามันเข้าได้ทั้งสองครับแต่อยู่ทางขวามือถ้าเราเดินเข้าตลาด
แรกๆก็ออกแล้วครับหลังๆเข้าหมดทั้งทางไหนทางเข้านะ
ครับผม อร่อยจริงครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมแยกทีมงานได้ไหมมากินแล้ว
เออไปแล้วไปเข้าไปพูดเหมือนมีหลายคน
พูดเหมือนเยอะ พร้อมกันเลย
ผมมาแล้วนะ
ผมมาแล้วครับเอาตัวมาทำไม
ไป
หมูยอนี่ถึงเนื้อถึง
อืม
เนื้อมากเลย
หมูยอโคตรนุ่มอะครับแล้วแบบรสชาติของยำอะมันจะออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยอะ
เนื้อพอดีนะแล้วมันจะมีเผ็ดท้าย
เปรี้ยวๆเผ็ดๆใช่ครับเขาไม่ได้จ่ายนะคลิปเนี้ย
ๆใช่ไม่มีคลิปในใจหรอก
มี สไลด์เลย
ไปดูได้ครับที่เพจ ฟองน้ำนี้ไหม ฟองน้ำที่เน่าเปื่อยขัดอะไรก็ไม่ออกปัดโธ ผมขอนำเสนอมิสเตอร์ว้าว ไปที่ไหนก็เห็นมิสเตอร์ว้าว คุณลองกินตีนนะครับกินตีนไหม
น่าสนใจ
ตีนผมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวส่งมาเร็วกินไม่ทัน คำปลายครับ
หนังมันนุ่มจริงๆ
แล้วมันไปถูกกับน้ำยำออกเปรี้ยวๆ
สั่งน่าจะสั่งเผ็ดนะ
อร่อยนะ สมชื่อที่แนะนำมา
ใช่ครับ อยากยำครับ
สมชื่อจริงๆ
นี่นะครับ
เต็มหน้ากล้องแล้วครับ
เดี๋ยวดูตอนคืนหิวย้ำนะครับ50 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งจานเนี้ย50 บาทนะกินได้ประมาณ
ถูกมาก
2-4 คนผมบอกเลย
ได้เยอะมาก เยอะ เยอะชิบหาย
ถ้าคลิปนี้รุ่ง
ถ้าใคร
500 เอง
อยากให้เราไปทุลักทุเลด้วยกันก็คอมเมนต์เลยครับเราไม่ได้ออกทุลักทุเลที่จริงจะมีทุลักทุเลแล้วล่ะครับเกิดความผิดพลาด <laughs> ดูวล็อกผมไปก่อน เอาครับจะตบมืออะไร ดู <laughs> เหลือไว้ทำไมทีหนึ่ง <laughs> ยุ่งมากวะ
จะโอ้ยน้ำลาย ปิดคลิปก็ใครยังไม่ได้กดติดตามครับก็กดติดตามได้ที่ ปุ่ม Subscribe ด้านล่างนะครับเพื่อจะได้เราลงคลิปใหม่นะไปหากินของแซ่บๆนะก็จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับลงคลิปใหม่ก็จะแจ้งเตือนตึ้งๆขึ้น BACKWARD GUNJOLO ลงคลิปไม่มีสาระอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อย่ากด2ครั้งนะครับ
ครับกด2 ครั้ง ก็
อันซับ
คลิปนี้ ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผิดพลาดไปไหนก็ขออภัยด้วยนะครับครับ
ดีครับ ครับ อย่ากด dislike นะครับกด dislike เราก็ดีใจกดไลค์เรายิ่งดีใจ พูดทำไม
พาม